สบายดี อ่าพี่ๆน้องๆเอ่อเพื่อนมิตร อ่าภายในหรือต่างประเทศเนาะ อ่ามื้อนี้ก็เป็น บรรยากาศยามบ่ายๆเนาะได้มา หายื้อมายามอยู่อ่าเถียงนาเนาะบ่าวแปง เอ่อบ่าวแปงบ้านนาและมือซูเปอร์ แต่ว่าบ่เห็นเพิ่น ลงคลิปได้สองสามมื้อเลยก็เลย อ่ามาเบิ่งโทรก็บ่ได้ เออเพิ่นเป็นไปสังว่ามาเบิ่งแล้วเพิ่นก็ อ่าดำนาเนาะหั่นเด้ เออดำนาเพิ่นก็ดำสองคน เออมันยังแรงงานเพิ่นบ่หลายมันนาไปก็บ่แล้วมัน เออ ฮะสบายดี
อ่าสบายดี
เออเฮ็ดอ่าเฮ็ดนาเฮ็ดเฮ็ดเองเลยบ่ปีนี้บ่ได้จ้างนะหยังบ่
เฮ็ดเองเลยมันเงินบ่หลายแล้วบ่ได้จ้างพ่อบ้านเอ้ย
โอ
มื้อ้นี้ก็เว้าว่าสองคนสิมาซอยเขาไปปกศพ
ไทย
ให้ไว้เจ็บแอวแล้วเขาสองคนเลยระดับ
<laughs> เออ เออเฮาต้องคันแม่นว่า พอมีมีแนววิธีแก้ไขนะเพราะว่าน้ำน้ำนามันเป็นนาโนนเนาะ เฮาอีกสภาพใส่ผลท่วมมันมีน้ำพอดำได้ตอนนี้จะเยอะ จ้างให้หมู่มาฮุบช่อยประมาณมื้อสองมื้อแล้วจะได้มันแดดดนแล้วบ่มีน้ำแล้วอ้าวมัน
แม่นแหล้วมันน่ะบ่มีคนนี่จำเป็นแล้วแห้งหมดแล้วเด้กระดูกกระดู
<laughs> เออ มันบ่ได้ดนได้มันฝนบ่ตกมื้อนึงสองมื้อไปมันก็แห้งแล้วบาดน่ะแห้งแล้วมันก็
หาหน่อไม้จะพอได้กินอยู่พ่อบ้านหน่อไม้
เออว่าสิมาสู้เพิ่น ให้เพิ่นพาไปหาหน่อไม้พอได้เมื่อต้มท่านผู้ชมเลย หาไปเบิ่งพร้อมกันเลยเนาะ
ไปหาหน่อไม้
เออไปไป อันนี้ก็ยังเสียม เออ ออกแล้ว คนขุดไปจนเป็นโกนลง
อืม
<laughs> เอออันนี้ แล้วขี้ยอดแล้ว
ก่อนนี้เด้ก่อนนี้ก็มีนะ
ฮะ
นี่อันนี้
เออ
แนมไปแต่พี่ก็ยังนั่งกับโปกโปะ
บ่ <laughs> ว่า
เด้ เหลียวไปแต่พี่ก็ยังเห็น
เออ ที่หาไปไก่เลี้ยงเนาะ
อืม
ตอนนั้น
นี่ สิบ หลายเติบเลยเด้
เออ โอ้นะพ่อ
คอยจับเที่ยงอยู่แล้ว เพิ่งพักนี่ก็เด้อ โอ้พักนี่ก็มี โอ้นอนอกนอข่าวจะเสียเอาบ่เนี่ย
เอา
นั่งกระโปะอยู่ปะ
ต้องน้อน้อขาว น้อใหญ่ไม่จะเท่าซุป เออ
มาภาคนี้มันซับง่าย
เออ
เห็นบ่หน่อไม้ ทางทางนี้มันบ่อยากหลายปานใด ก่อใหญ่ก่อน้อยหั้นแหละ เออเออโอ้ ยุงหลายแท้
เห็นเห็นสองยอดแล้ว
ช่วงนอกบ่
เห็นสองยอดแล้ว อืม
เอา
แม่นเลยตัวนี้
แม่นไหม
แม่นเลยเนาะ
แม่น
หรือว่าไม้สีเขียวใช่ไหม
แม่น หูกระปูแดงก็มี หูกระปูแดงก็หลายอยู่เด้อ
ปล่อยพุทธเนาะ
อืม ขาดแล้วบ่ คือว่าหน่อใหญ่เติบอยู่เผา เผาแล้วซุป
ตัดยากเลย เออมันน้อยใหญ่
อ่ะเรียบเรียบเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยท่านผู้ชมเอ้ยมันน้อยใหญ่เหรอ
อ่า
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 อ่า อ่า เออ อ่า อ่า
นอนี่เด้
นี่นอน มันจะพอจังเมียเจ้าเจ้าเราจังเฮ็ดดามเสียม
อืม
ยาวมันเพื่อเรา ดีเข้าไปนั่นนี่เนาะ
อืม
เออเอามือเขาเที่ยง
มันก่ายแล้วนะไม้ อันน่าปลายปลูอยู่ เออ ขาวหน่อไม้ขาว
เออ
นี่ เอา โอ้ยยุงนี่หลาย ยุงหลายพี่น้อง
เออ
อดเอา อดเอาพี่น้องโอ้ยเอาหน่อไม้ไปใส่ก่อนพี่น้อง เออ เอา โอ้ยยุงนี่หลาย ยุงหลายพี่น้อง
อืม
โพดเอา อยู่ก่อให้มาทำบ่บ่เข้าไปเลิกแล้วยุงหลายโพด
เออนะ
เลาะเลียบเอามันยุงหมดบ่แม่นง่ายนี่
เป็นทุ่งนาเลยเนาะ
อืม
อืม ชอบมันเนาะตัวนั้น ก่อมันห้างเลย ถ้าก่อห้างมันออกไป ลำมันห้างเนาะ
อืม คนก็บ่มาเอาเนาะ
โอ้ก็บ่ยากแล้ว
ฮันเด้
ยากแล้ว
ฮันเด้ขาวๆลายๆให้แม่นล่ะฮะ
นี่บ่
เออแดกไปซื่อๆหน้าเจ้าฮะ
เออ
แม่นลายๆฮะ แต่ว่าไปทางนั้นละเป็น
เออ
ฮันเด้ แม่นล่ะ แค่แม่นคือเมียค่อยเล่าไปค้นเอาแตะนอกข่าวได้
เออ
เราเอา
เราบอกแบบนี้เนาะ
เราเอาแตะนอกมันอยู่ขี้ดินมันง่ายเสาะหาละ เราก็เมื่อยกิน เมื่อยกินแล้วต้มกินก็หาแล้วนะ
หาหน่อไม้บ่ปู้เออ ชอบเจน่าเหรอ เขามาชอบเนาะ ย่าแล้วมาชอบ ก็บ่ได้ดำนาแล้วล่ะว่าเพื่อนบ่บ่ซ้อนคันเลยเหรอวะ เนี่ยจะว่า
ไป
ฮะพอละ พอละพอต้มละ
พอแล้วบ่